สถานการณ์ตัวเลขเงินเฟ้อกันบ้างนะคะซึ่งมันก็มีส่วนต่ออารมณ์ของเราเนาะพี่เอกเนาะในเรื่องของข้าวของแพงอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ อ่า
ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยตัวเลขออกมานะคะอัตราเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยลดลง ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนลดลงติดกันมาสองเดือนแล้วค่ะถามว่าปัจจัยหลักๆเกิดจากอะไรมาดูกันหน่อยนะคะสำนักงานนโยบายยุทธศาสตร์การค้าหรือสนคกระทรวงพาณิชย์ค่ะออกมาบอกว่าปัจจัยหลักๆที่ทำให้เงินเฟ้อลดลงติดต่อกันสองเดือนนะมาจากนี่เลยค่ะ การลดลงของราคาสินค้าในกลุ่มอาหารสดโดยเฉพาะผักผลไม้สดไข่ไก่ค่าไฟลดลงน้ำมันแก๊สโซฮอล์ลดลงเบนซินลดลงแต่ถ้าเราไปรวมรวมห้าเดือนแรกของปีเนี่ยเงินเฟ้อยังเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะทางผอ.สนค.คุณพูนพงษ์นัยนาภากรบอกว่าการที่เงินเฟ้อลดลงสองเดือนติดกันเนี่ยยังไม่ส่งสัญญาณเงินฝืดเพราะสินค้ายังขึ้นลงปกติส่วนแนวโน้มในเดือนมิถุนายนนะคะคาดว่าเงินเฟ้อจะพลิกกลับมาเป็นบวกแต่ยังอยู่ในระดับต่ำค่ะ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปัจจัยที่ทำให้เงินเฟ้อเพิ่มนะแต่เพิ่มไม่มากก็คือราคาน้ำมันดิบดูไบที่ต่ำกว่าปีก่อนหน้าส่งผลให้ราคาแก๊สโซฮอล์ในประเทศปรับลดลงราคาค่าไฟงวดพฤษภาคมถึงสิงหาคมที่ลดลงเหลือหน่วยละ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ผลผลิตผักสดที่เข้าสู่ระบบมากขึ้นก็ทำให้ราคาอ่อนตัวลงค่ะแต่ก็ต้องจับตาราคาสินค้าเกษตรบางชนิดและเครื่องประกอบอาหารที่มีแนวโน้มสูงขึ้นกว่าปีก่อนเช่นมะพร้าวมะขามเปียกกาแฟเกลือป่นน้ำมันพืชเนื้อสุกรที่ยังคงกดดันเงินเฟ้อนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันกระทรวงพาณิชย์จึงมีการปรับคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในปีนี้ใหม่ค่ะจากเดิม ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปรับเป็น ศูนย์ ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บนสมมติฐานที่ว่า จี ดี พี ประเทศโต หนึ่งจุดสาม ถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็น้ำมันดิบดูไบอ่ะ หกสิบสามถึงเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลและค่าเงิน สามสิบสามจุดห้า ถึง สามสิบสี่จุดห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ท่านผู้ชมฮะผมมีข้อมูลเพิ่มเติมฮะท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในประเทศในอาเซียนทั้งหมดแปดประเทศใครตัวเลขเงินเฟ้อต่ำที่สุดครับ คำตอบคือประเทศไทยฮะ คำถามคือเกิดอะไรขึ้นครับเอาง่ายๆเลยฮะ คนไม่กล้าใช้ตังค์ครับเพราะอะไรคนไม่มั่นใจว่าทิศทางเศรษฐกิจหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ คำถามก็คือว่าปกติเวลาเงินเฟ้อติดลบหรือเงินเฟ้อลดลงอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยแน่นอน สองเดือนสองครั้งอาจจะไม่นับว่าเศรษฐกิจถดถอยเพราะมีการคาดการณ์ว่าเดือนต่อไปอาจจะมีการเพิ่มขึ้น แต่ถ้าดูตัวเลขอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงนะครับปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า และดูตัวเลขเงินเฟ้อที่อยู่ประมาณระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และทั้งปีเนี่ยก็ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮะ ถึงเวลาแล้วยังครับที่เราจะลดดอกเบี้ยอีก หนึ่งถึงสอง ครั้งครับหลายคนบอกว่าเก็บกระสุนไปช่วงเวลาที่สำคัญ มีช่วงเวลาอะไรที่สำคัญกว่านี้อีกแล้วครับเศรษฐกิจต่ำคนไม่กล้าใช้เงินเงินเฟ้อติดลบช่วงนี้แหละครับดอกเบี้ยต้องลดครับ
เชียร์เต็มแม็กซ์กับโมโนแม็กซ์ทวงแพ็กเกจสุดคุ้มเชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Mono Max มันแน่เร็วๆนี้